Record ครับห้าสี่
Cut cut โอเค
Record ครับ
record ครับ
5 4 3 2
เอาละค่ะ วันนี้ก็ได้เรียนรู้ทางเรื่องที่มีสาระ แล้วก็ไม่มีสาระ แต่ยังไงก็ตามขอขอบคุณมากที่ให้เกียรติมาวันนี้ สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Cewebrity ได้ใหม่คราวหน้า สวัสดีค่ะ
ทำงานทำงาน
คนละท่า
หมุนหมุน
ไอ้เหี้ย
Cut ครับ
โอ๊ยมึน
โอเค
เอาละค่ะ วันนี้ก็ได้เรียนรู้ทั้งเรื่องที่มีสาระและเรื่องที่ไม่มีสาระ แต่ยังไงก็ตามขอบคุณมากที่ให้เกียรติมาในวันนี้นะคะสวัสดีค่ะ
อุ๊ยทำงานทำงานทำงาน
ครับ
เดี๋ยว
ยังไม่ได้ปิดเลย
ยังไม่ได้ปิด
ขอปิดนิดนึง
เรื่องที่ดีๆของเราก็ลำบาก
เราก็เล่นดีแล้วร้องในห้องตัวเองเป็นปีเป็นชาติก็ไม่ได้ทำให้คนอื่นได้เห็นเรา
ใช่ อนาคตผมอยากให้มี 3G สักทีนะครับ เพราะว่าเราจะได้
เออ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 
ใช้ live stream ซึ่งเป็น social network อีกตัวนะครับ
ตามเว็บตามเรื่อง3G ได้ในเว็บบล็อกคุณ iPad.com นะครับ
ใช่ครับ ความรักก็เหมือน 3G
ทุกคนตอนนี้มีงานประจำของตัวเอง แล้วมาเจอซ้อมดนตรีกันบ่อยแค่ไหน
จะบอกว่านับตั้งแต่มีวงขึ้นมานะครับ การซ้อมของเราแทบจะต้องเหนื่อยหนักมากๆเพราะว่าไม่เคยซ้อมกันเลย
มีบ้างนะ คือเราจะซ้อมก่อนเล่นฮะอย่างเมื่อกี้นะครับ
คนที่จ้างไปงานแต่งงานคงดีใจที่ตรงนี้
ใช่
จริง ๆ แล้วเราเป็นเหมือนกับนักกีฬาครับ เราจะต้องฝึกฝนตัวเองอยู่เสมอ
ก่อนเล่น1 นาที
ไม่แต่ว่าส่วนตัวเราก็ต้องมีงาน skill ส่วนตัวนะเราก็ต้องฝึกบ้างอะไรบ้าง
นักดนตรีจะหาว่าแก้ตัว นักดนตรีพอถึงระดับหนึ่งแล้วเขาพัฒนา skill ตัวเองนะฮะแล้วก็ลงสนามไปใช้ความสามารถเฉพาะตัว reaction ส่งลูกบอลกันในสนามนะครับ แล้วก็การ reaction เนี่ยนอกจากทำให้เพลงมันสมบูรณ์แล้วเนี่ยมันยังทำให้คนเล่นเนี่ยสนุก พอคนเล่นสนุกปั๊บมันจะสื่อสารลงไปที่เพลงนะให้เพลงมีเอกลักษณ์พิเศษ ถ้าเราไปซ้อมกันมาปุ๊บปุ๊บปุ๊บเนี่ยมันก็จะบางทีเฮ้ยขึ้นไปบนเวทีเล่นครั้งที่100แล้วว่ะอะไรเงี้ยมันก็จะแบบเบื่อ
เพราะว่าเคมีทางดนตรีเนี่ย มันจะมีความรู้สึกว่าคนในเล่นกับเราเรารู้สึกว่าแค่พยักหน้ารู้แล้วว่าต้องเป็น
หิวข้าว
เมย
เราบอกได้ว่าเราซ้อมในส่วนของเทคนิค แต่ว่าในส่วนของ reaction ที่เกิดขึ้นเนี่ยเราบอกได้เลยว่างานอย่างเช่นงานแต่งงานที่เราไปทุกๆงานเนี่ยมันก็จะมีเอกลักษณ์เฉพาะของแต่ละคู่ ก็จะไม่เหมือนกันเลยสักงาน เพราะฉะนั้นเนี่ยเพลงเดียวกันที่เล่นในงานหนึ่งกับที่เล่นในอีกงานหนึ่งเนี่ยอาจจะเล่นคนละเวอร์ชันก็ได้ แต่แขกชอบ บอกได้คำหนึ่งดูจาก feedback ของวงนะครับอันนี้
เพราะว่างานแต่งงานเพราะว่างานแต่งงานเนี่ยที่เป็นแบบมืออาชีพเนี่ยคือสามารถเลือกแล้วก็จัดบริหารงานเรื่องของเพลงในสกิใน scene ของงานได้ทุกอย่างเลยครับ
มันใช้คำว่า mood manager ของงาน ประมาณนั้นนะครับ
โอเคความยาวได้ยังคะ
ได้ได้ได้โอเค
โอเคงั้นปิดเลยเนาะ
ปิดเลยปิดเลย
ค่ะ
ครึ่งชั่วโมง
ไม่ได้พูดเรื่องงานแต่งงานเท่าไหร่เลยอะ
ไม่ถึง
อืม
ชงไม่เข้า
เดี๋ยวเดี๋ยวจะเป็นช่วง
<laughs> ถ้าให้พูดงานแต่งงานแล้วผม
พักก่อนพักก่อนก็ได้ครับพักก่อนครับ
ปิดนะครับก็คือ พักก่อน อาจจะเป็นช่วงปิดก็คือพิธีกรจะขอบคุณแล้วก็จากนั้นก็จะเหมือนเดิมครับก็คือเขาจะหันมา ที่กล้องบอกว่าพบกันใหม่กับ Cewebrity ในตอนหน้าวันนี้สวัสดีค่ะแล้วเขาก็จะหันมาตรงนี้ คราวนี้ก็มันก็จะเป็นช่วงที่แบบ นิ่งๆเหมือนเดิมประมาณ10 วินาทีอะ
ก็คือเราก็จะแบบว่าแบบสวัสดีขอบคุณที่ให้เกียรติแล้วก็สวัสดีค่ะแล้วก็พบกับ
เดี๋ยว ผม
Cewebrity ได้ใหม่เรามองกล้องแล้วเนอะ
ใช่
หาเลิกจบ
เอ้ยมองกล้องนี้
ผมจะมาหาเลิกจบนะฮะ
ครับผม
หาเลิกน่ารักกว่า
หันมองกล้องกลางใช่ไหม
เอ้ถ้าสมมุติว่าผมขอเล่าเรื่องของ
มันนานมันนาน
ต้องปูนานไง
คือ
เรื่องอะไร
คือเจ้าบ่าวเจ้าสาวเดิน เดินเข้างานแล้ว
โอ้โหนานแน่เลยไม่เป็นไร
รถทะเบียนสอง
ได้ไหม
อะไรนะ
คืองานแต่งงานมันยาวเหมือนกันนะก็อย่างไปคุยกับพี่หงยังต้อง2-3
อะไรนะ
ชั่วโมง
แต่ในมุกเดียวไงพี่ผมว่าน่าจะฮานะเพราะว่า เล่าให้ใครฟังก็โอเคอะเพราะว่าแบบเธอทำให้ฉันรู้และเข้าใจคำว่าสองเรา
รถทะเบียนสอเสือสอสรา 2549
ไม่ว่าจะร้อนหรือจะหนาว
ขอความกรุณาเลื่อนรถด้วยนะครับ
เดินครัวกันไป
หวานมาก
คือเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นอย่างนี้
ใช่ฮะ
จริง
จริงๆครับ
อ๋อ อยากให้ถามไหมอ่ะ
เธอและฉัน
ๆไม่แต่อันนี้มันของคู่บ่าวสาวนะมวยก็อยากไงจริงๆแล้ว
ผมว่า เนาะยาว
มันจะยาวใช่ไหมครับ
ไม่ get แน่
โอเคงั้นปิดดีกว่าเนาะ
โอเค
เรายังไม่ get เลยเมื่อกี้ที่ฟังอะ
ปิดยังไงครับ
ปิดก็คือเดี๋ยวเขาจะขอบคุณทางนี้แล้วก็ ปฏิสัมพันธ์กันนิดหน่อย
อีกหนึ่งรอบ ไม่ว่าจะเป็นมหาเลิกมหาเลิก
แล้วก็จากนั้นก็ พอเขาหันมาคุยกับกล้องว่าพบกันใหม่คราวหน้าเขาก็จะสวัสดีกับผู้ชมคราวนี้ก็อาจจะสวัสดีผู้ชมก็ได้แล้วก็มันจะมีช่วงพอสที่เขาจะนิ่งไป ก็อาจจะเล่นมหาฤกษ์อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
นี่เราจำไม่ได้ว่าตอนจบเราหวัดดีกล้องด้วยป่ะที่บอกพบกับ Cewebrity ได้ใหม่คราวหน้าสวัสดีค่ะเราแบบไหว้ไหม
ไหว้ก็ไหว้ดีกว่าครับไหม
ไหว้อีกรอบหนึ่งใช่ไหม
อ่าโอเค
ตอนเขานิ่งนี่ขึ้นไปเต้นลูกหมูเลยดีกว่านะ
ได้ครับได้ครับ
แล้วเช้าไม่กลัวกลัว ไม่เช้า แล้วก็เข้าร้องเลยโอเค
ไม่ร้อง
เออ
ครับ
อืม
โอเค
โอเค
พร้อมครับ
ก็เมื่อกี้ถามเรื่อง YouTube นะครับ
จังหวะมันเกิดขึ้น
อ๋อโอเค
มี YouTube อยู่หลาย channel ไม่มั่วเหรอคะ
แต่เมื่อกี้ไม่ธรรมชาติมากตอนตอบคุณแม่แบบมั่วครับ ไม่ธรรมชาติ
รอจังหวะนานมากเลย
พร้อมเมื่อนับค่ะ
พร้อมครับ ห้าสี่สามสอง
อย่างที่ได้บอกไว้ก่อนหน้านี้ว่าทางวงมีทั้ง Facebook มีบล็อกแล้วก็มี Twitter และมี Channel บน YouTube ด้วยซึ่งเป็น Channel หลักของวงและ Channel แยกของสมาชิกแต่ละคนมันไม่มั่วเหรอคะ
มั่วมั่วครับ
โคตรมั่วเลยครับ
ท้องไม่ดีเหรอนะ
จุกเสียดแน่นท้อง
อือหือ
แล้วทำยังไงคะ
ก็ หลังๆก็มีคนที่เชี่ยวชาญด้านการจัดการมีเดียครับเข้ามาเป็นสมาชิกวง
คือเขาทนเราไม่ได้นั่นเอง
ก็เลย ใช่เขาก็เลยบอกว่าอะไรเป็นขยะเนี่ยเอาขึ้น channel ตัวเองไปซะแล้วก็อะไรดีๆเนี่ยช่วยคัดหน่อย
ปรากฏว่าตอนนี้ channel เราก็มี channel มีเพลงขึ้นเยอะมากเลยครับ
ใช่ใช่
หนึ่งคลิป
คือคล้ายๆกับ <laughs> ไปบอกเขา
จะไปบอกเขาทำเพี้ย
ผมเล่นเปียโนไปแล้วอีกตั้งคลิป
ก็ลองหา Krispy Kreme ก็เจอ
โอเคครับ
อ่า
ก็คือแต่ก่อนโซเชียลมีเดียจะเป็นยุคของการ flood ช่วงปีที่ผ่านมาหมายถึงว่าใครมีคอนเทนต์โถมลงไปเยอะนะครับได้เปรียบ แต่ตอนนี้ไม่ได้แล้วนะเพราะว่าคอนเทนต์
เยอะแล้วครับ
อย่างบล็อกตอนนี้ก็มากกว่า200ล้านบล็อกแล้วเนี่ยใครจะไปดูหมดจริงไหมครับดังนั้น การสร้างชื่อก็คือ
วิดีโอ iHear เป็นร้อยแล้วนะ
การสร้างชื่อก็คือเราจะต้อง
อืม
คัดเลือกคอนเทนต์ที่ดีนะครับเข้าไปสู่สิ่งที่เราอยากให้คนดูได้ดูด้วย
คอนเทนต์ดีๆก็จะไปอยู่ใน channel หลัก
ใช่
คอนเทนต์ที่ random ไม่ได้มีสาระอะไรมากมายก็ไปอยู่ในสมาชิกของแต่ละ
ใช่
ก็ดีเหมือนกันนะ
คน
ก็อาจจะเป็นคอนเทนต์ที่อาจจะไม่ได้ตรงกับทิศทางวงมากแต่ว่าตัวเองชอบอะไรเงี้ยครับ
อืม แล้วอย่าง channel หลักเนี่ยค่ะมีการอัปเดตมีการโหลดคลิปขึ้นไปบ่อยแค่ไหนคะ
เดี๋ยวก็จะบ่อยแล้วครับครับ
ตอนนี้ยังที่ผ่านมาหนึ่งคลิป
ใช่ครับ
ที่ผ่านมาเราทวีตกันมากไปไม่มีเวลาอัพ
<laughs> จนแบบว่าไม่มีเวลาทำแล้ว
จริงๆแล้วเรามัวแต่รับจ็อบงานแต่งงานนั่นเองนะครับ
ใช่ เพราะส่วนใหญ่ที่คลิปที่เราจะลงเนี่ยจะเป็นงานแต่งงานเยอะเนาะพี่เนาะ
เยอะไปหน่อยอะเนี่ย
ฮะ
ใช่ใช่ครับเพราะว่า
คลิปงานแต่งงานที่ว่าเนี่ยก็คือตอนนี้ทางวงไปรับเล่นดนตรีในงานสำคัญต่างๆแล้วก็เน้นไปที่งานแต่งงาน
ใช่ครับเพราะว่า
ทำไมถึงได้มาเลือกงานแต่งงานคะ
เวลาจะทำตลาดอะไรเนี่ยผมก็ยึดปรัชญาว่าเราต้องเลือก niche ก่อนใช่ไหมฮะคือทำ niche ให้ดีแล้วค่อยขยายมา ผมก็คิดว่าเอ๊ะ เวลามีวิกฤตการณ์ทางการเมืองบ้างเวลาเศรษฐกิจตกต่ำเนี่ย พวก Marketing Cost ถูกตัดหมดเลยอีเวนต์ตัดหมดไม่มีเหลือเลยแต่มีอยู่อย่างหนึ่งที่คนยังต้องทำก็คือการแต่งงาน ก็เลยคิดว่า
จริงๆแล้วทุกคนอยากแต่งงานน่าจะรวมถึงพิธีกรด้วยไหมครับ
จับตลาด
ใช่ค่ะ
ผมว่ากระทบนะเพราะว่าที่เป็น inspiration เพราะว่าอะไรการเดินแหวกผู้ชุมนุม มากมายไปเล่นงานแต่งงาน
เราพูดงานแต่งงานต่อดีกว่านะครับ
ใช่ เพราะว่าโรงแรมที่เราไปส่วนมากจะอยู่แถวราชประสงค์นะครับก็
เวลาไปงานแต่งงานเนี่ย
อืม
ก่อนที่จะไปเล่นงานแต่งงานคุณนัทก็จะถ่าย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 ทวิตทวิตแล้วเขาไปเล่นงานแต่งงาน
ใช่ ใช่
นะครับประมาณนี้ครับ
โอเคกลับมาที่ สาเหตุที่เลิกงานแต่งงานและ
โอ้กลับมาแล้ว
กลับมาแล้วค่ะ
เย่
มาถึงในประเด็น
ก็คือ เราเลือก niche จากนั้นเราก็ทำ keyword ในบล็อกให้เน้นเป็นวงดนตรีงานแต่งงานนะครับ
กดเชิญ